การดูแลตัวเองหลังจากทำ RelexSMILE ซึ่งเป็นแผลเล็ก มีขนาดแค่ สาม มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวน่ะ ก็ย่อมจะเร็วกว่าวิธีอื่น อย่าลืมว่าวิธีอื่นๆเนี่ย PRK แผลกว้างสุดเลย เป็นแผลถลอกซะด้วยนะคะนานสุดเลย SBK แผล ยี่สิบสอง มิล Femtosecond Laser แผล ยี่สิบสอง มิล ขนาดที่ RelexSMILE แผล สาม มิลลิเมตร ฉะนั้นความคงตัวความสบายตัวย่อมเกิดในแผลที่เล็ก อันนี้ก็เข้าใจได้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยพอเป็นแผลเล็กแล้วเนี่ย การไปรบกวนเส้นประสาทอะไรต่ออะไรในกระจกตาก็รบกวนน้อยนะคะ พอรบกวนน้อย ข้อดีก็คือตาก็จะไม่แห้ง แต่หลังทำ RelexSMILE ช่วงแรกเนี่ยนะ เราบอกว่าวิธีนี้ตาไม่ค่อยแห้ง แต่เราก็พบว่าคนไข้ตาแห้ง ในตำราเขาเขียนไว้ว่าคนหลังผ่าตัดเนี่ยกระพริบตาน้อยลง การกระพริบตาเนี่ยทำได้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็เราก็สังเกตนะว่า ถึงเขาจะบอกว่า RelexSMILE ตาไม่ค่อยแห้ง แต่เราก็เจอว่าแห้ง แต่ก็จะฟื้นตัวเร็วกว่าวิธีอื่น ไอ้ความเป็นแผลเล็กเนี่ยเราว่ามันเป็นอาวุธ ที่เหนือกว่าแผลใหญ่เนี่ยในหลาย ๆ เรื่อง ก็เห็นมาตรงนี้แหละเรื่องตาแห้งอันหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ช่วงแรกนะ จะจะเกิดขึ้นชัดเจนในช่วงหลังๆหนึ่งอาทิตย์ อาวุธที่เป็นอาวุธลับอันอันตัวเองรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของเขาเลยเนี่ย คือเรื่องของแสงจ้ากลางคืน ซึ่งในวิธีอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเราเราประเมินว่าเคสเคสเนี่ยอาจจะเกิดแสงจ้ากลางคืนเนี่ยนะ แต่พอมาทำ RelexSMILE เนี่ยก็จะเกิดน้อยลง จะสังเกตว่าเราพูดว่าเกิดน้อยลงนะ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่เกิด เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วบางทีถ้าเกิดจากขนาดม่านตาที่ใหญ่ตอนกลางคืนยังไงก็มียังไงก็เกิด แต่ใน RelexSMILE เกิดน้อยกว่าวิธีอื่นที่ทำงานบนผิวกระจกตา อันนี้เห็นได้ชัดแล้วก็มี paper support เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็รู้สึกว่าเขาจะฟื้นตัวเร็วและค่อนข้างสบาย ไปทำอะไรต่ออะไรได้ไว ไม่ค่อยมีความช้ำระบมอะไร แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นทุกวันทุกครั้งที่มาพบกันทุกครั้งที่มา visit นะคะ